ซีเคจินไทยแลนด์ครับทีมที่เป็นอันดับหนึ่งณเวลานี้ครับโดนลงทับที่ครับทีมที่เป็นอันดับสิบห้าไม่มีอะไรจะเสียครับลงมางัดเลยครับกับทีมอันดับหนึ่งครับแล้วไทยก็ล่วงไปหนึ่งครับ trade แรกมาได้หนึ่งแล้วตอนนี้เหลือหนึ่งต่อหนึ่งครับใครจะรอดครับ RRQ ได้เข้าวงไปกันหมดแล้วครับแต่เหลือ G nine ไว้คนเดียวครับเอาไว้ระวังหลังครับแล้ว G nine ครับดักยิงหนึ่งคนครับล่วงไปหนึ่งครับทีมซีเคทมาเลเซียเหลือเพียงคนเดียวครับตอนนี้จะต้องตัดเขาออกให้ได้ครับเพราะว่าทีมซีเคทเนี่ยเป็นหัวตารางเลยนะครับแล้วตอนนี้ครับ G nine ครับรู้ตำแหน่งแล้วนะครับว่ามีทีมซีเคทอยู่ตรงนั้นหนึ่งคนครับแล้วเขามียาอยู่ทั้งหมด ยี่สิบห้า อันครับจะต้องไปเอาให้ได้ครับแล้ว G nine ครับถือกระทะย่องไปเนี่ยย่องไปเรื่อยๆครับจะเอาได้หรือเปล่าครับ G nine ไปลุ้นกันครับเอาละเพื่อน สิบสาม เกมผ่านมาแล้วครับมาดูคะแนนหน่อยนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างทีมที่จะได้ไปชิงแชมป์โลกต่อนะครับก็คือต้องเป็นอันดับหนึ่งถึงสี่นะครับแต่บิ๊กเกตตอนนะครับซึ่งเขามีโควต้าได้ไปอยู่แล้วนะครับแล้วก็เลยเลื่อนเป็นอันดับที่ห้าเพิ่มมาอีกหนึ่งที่นะครับทีเนี้ยต้องมาชิงกันครับระหว่างทีม Secret มาเลเซียกับ Power แปดแปด Thailand เนี่ยถ้าใครขึ้นมาเป็นอันดับที่ห้านะครับก็คือทีมนั้นนะครับจะได้ไปชิงแชมป์โลกต่อนะครับแล้วตอนนี้ครับทีม Secret มาเลเซียครับคะแนนหนึ่งร้อยสิบเจ็ดคะแนนทีม Power แปดแปด นะครับหนึ่งร้อยสิบห้าคะแนนนะครับห่างกันเพียงสองแต้มนะครับเดี๋ยวไปดูเกมที่สิบสี่เลยนะว่า Power แปดแปด นะครับจะทำผลงานได้ดีหรือเปล่าแล้วทีม Secret มาเลเซียนะครับจะจบอย่างไรไปชมเกมนี้เลยครับขอบอกว่าโคตรมันจัดๆครับ
โอ้ยังไงฮะ
พูดแล้ว ซีเกตจีนคุณเฟรมมีคนชนครับ
มีครับผมที่ไม่ใช่ เอ เอ็ม จี แล้วครับ เป็นทางด้านของโอล่า
ออร่า
เฮ้ย
เอาละครับซีเกตจีน
มั่วบ้านงานแล้วครับ แล้ววงมาอีกแล้วฮะ
โอ้หมด
โอ้โหวงถามจริงเหรอท่านผู้ชมครับวงแบบนี้
แล้วด้านล่างกิ๊กแฟมมีเหมือนกันนะดูเคโดนไล่มาจากฝั่งเจเดนตรงนี้เจเดนมีปืนมันไม่มีปืนคุณผู้ชมครับ อ่าแล้วตอนนี้ครับมีจาวิทคุยกันมาบอกว่าครบสี่แสนวิวเรียบร้อยพรุ่งนี้อย่าลืมครับไปรับล่มโปรลีกทาวอนใส่แบบเก้เก้โกโก้โชว์สาวกันไป
อ้าว เข้าเกมด้วยนะครับพรุ่งนี้ทุกคนครับที่รับชมอยู่ท่านผู้ชมครับฝากแชร์ลิงก์ออกไปด้วยเกมสองเกมสุดท้ายแล้วครับชาวไทยไม่เชียร์ตอนนี้จะเชียร์ตอนไหนครับ
ต้อง ดูจอหลังบอกเลยว่าไม่มันเท่านี้นะผู้ชมฮะ
ใช่ครับผมลุ้นกันไปแบบเรียลไทม์ครับ
แต่ตอนนี้ซีเกตจีนโดนไล่มาอยู่คุณเฟรมผู้ชมครับ
โอ้โหแบบนี้ไม่สวยนะ
มาจากไหนไม่รู้ครับมามั่วบ้านงานตรงนี้แล้วตัดมา
แต่ยังดีที่วงอยู่ตรงนั้นอยู่
ถูกต้อง
นะครับ
แต่บอกเลยว่าแยกแบ่งกันฟังว่าอึดอัดน้ำบ้วนเมืองมันเล็กครับทางฝั่งตัวอาติน
อึดอาด เมืองมันเล็กของก็ต้องต้องการอ่ะ
ใช่ครับของต้องใช้ นะฮะ
ออสตาทีมภูยัตครับผมมุมนี้ออร่ากับทีมซีเคทน่าจะมีปัญหากันมากที่สุดเลยครับถ้าเดินไม่ระวังอาจจะมีน็อกดาวน์เกิดขึ้นได้ครับยังอยู่กันทั้งหมดหกสิบสี่ชีวิตครับไม่มีน็อกดาวน์แรกเกิดขึ้นครับนี่ฮะการแบ่งโซนกันด้านขวามันค่อนข้างโล่งครับไม่มีใครไปแตะเลย แต่ดูเหมือนทางด้านของซีเคทจินเนี่ยจะออกง่ายกว่านะครับจากที่วงอัปเดตมาครับ จี แซด ครับผมต้องระวังให้มากที่สุดเลยครับ พวกเขาเนี่ยถ้าเกมนี้กวาดสักประมาณ สิบห้า คะแนนได้นะซีเคจิน ผมว่าการันตีการเข้ารอบเลย
ต้องครับ
โอ้จะเป็นครั้งแรกที่ทีมซีเคจากการหนีตกชั้นในลีก และหนีได้มาเล่นในรอบ final ได้แชมป์และจะมาได้ top four ตรงนี้ไปต่อ global คือเป็น
โอ้โห
timing หรือว่าทัวร์นาเมนต์ที่พวกเขา perfect มาก
ผมบอกเลยนะนี่คือ Zero to Hero ของจริงแต่ต้องเอาตรงนี้ให้ผ่านก่อนครับออร่าเจเดนด้านหน้าแล้วเจเดนเกกำระเบิดครับผู้ชมครับ
ระเบิดลูกนี้ครับผมมัน
แล้วเจเดนไปพลิกด้วย
เฮ้ย
ตูแก
ทูเคยา
อ่าอุ้ย
พระเจ้าช่วยไว้ครับผมเหลือเลือดประมาณสองครับ
โอ้
โอ้
โหแล้วมุมข้างมาเจเดนออกมาปาดหลังกำแพงเป็นเก่งโซ่แล้วเก่งโซ่จังหวะวิ่งกลับบ้านยังทันตรงนี้ผู้ชมครับแล้วคอสมอสไปน็อกเคที่ได้ก่อนโอ้โหอยากจะทีมแล้วนิ่มเหลือเกิน
โอ้จีแซสามเคชิออกจากเกมไปเหลือสามคนก็อ๋อแล้วเจเดนเปิด ทู เค คืนมาเป็นสามต่อสามครับผม แล้วเดินคู่มาสตีฟกับเจเดนครับเจอจีแซดคอสมอส ทู เค ต้องคานหลบมาก่อนเก่งโซ่มุมนี้สวย
อุ้ยแล้วไม่รู้ แล้วเก่งโซ่ปาดหนึ่งเก่งโซ่นอนก็หูยจังหวะเทสองสองเร็วมากนะแล้วออกแล้วสตีฟสตีฟขวามือสเปย์มาหาอีกหนึ่งสุดท้ายเฮ้ย
สวยจะโอ้ ย เฮ้ย เฮ้ย แล้วหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งจังหวะตีเส้นเกมปั๊มเจกับมันก็โดนยิง
จีแซทำได้โดนยิง โอ้
โอ้โหไอ้จริงแซ่บแล้วตู้คูณว่าโปดีครับมาสี่ใจสี่ครับอยากจะทิ่มจะนิ่มไปหน่อยเหรอฮะออร่า
ยทำได้ครับผม และซีเข็ดได้สี่แต้มแบบนี้สวยจัดออร่าที่ได้ไม่ได้ลุ้นอะไรแล้ว ออกจากเกมไป
โอ้โหมั่วบ้านงานครับไปลอยล็อบบี้ครับเล่นน้อยคนนั้นของจริงตัดมากีกแฟมดันเข้าไปนั่นอย่างรวดเร็วครับ อะไรครับเนี่ยเกมนี้
โอ้โห จากที่ไม่มีน็อกดาวน์เกิดขึ้นเลยครับ เป็น fight ใหญ่ fight แรกแล้วทีมซีเคทลุ้นกันจนถึงหนึ่งต่อหนึ่งครับ เฮ้ย ระวังฮะ ระวังฮะ
โอ้โหโปเตโต้ครับ
เขาไม่มี scope ไกลนะ
คนขึ้นมาบล็อกหนึ่งล็อกหายนะแล้วนี่ไง บรรจงอุ้ยยี่สิบสอง damage เก้า
โดนโดนเก้า แหมรอดไปครับทีมซีเคท
อืมเดี๋ยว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 โดนตรงนี้
จิน
ไม่ไหลตกเข่าไปเลยโปเตโต้
แต่แบบนี้ดีนะ
ครับ
ถ้าเป็นทีมซีเคทที่ไม่ใช่ทีมซีเคทจิน เป็นทีมซีเคทมาเลเซียได้แต้มนี้ไปเนี่ยบันเทิง
ผมกำหมัดแหละ
นะครับ คือตอนนี้ผมคิดว่า ถ้าจะทำให้ดีเนี่ย ต้องเริ่มจากทีมนะครับซีเคทจินครับ Power ไปแปดแล้วก็ RRQ Athena ครับเกมนี้ต้อง
ครับ ต้องเน้น
มีแต้มอ่ะต้องมีแต้มออกไปประมาณสองหลักอ่ะเพื่อเกมสุดท้ายจะได้ไม่ต้องแบบเร่งมากนะครับ
ต้องได้ครับ ครับ เกมนี้อ่ะผมไปอู้หูเอาตรงนี้ก่อนแล้วทีทีปาดมาแล้วหายหนึ่งผู้ชมครับโอ้โหไอคอนิกจะวิ่งเข้าบ้านครับ โอ้โหเจอเบรกลูกนี้ทีทีกกำเนี่ยอยู่ปลาออกเหลี่ยมข้างบ้านมาหายเถอะ
สวย damage ไม่ถึงครับผม
บางไปนิดนึงแล้วไอต้องปั๊มยาผู้ชมครับ
โอ้แล้วกลับมาสี่คนอีกครั้งนึงครับ Power ไปแปด เค พี เอส ครับ fight นี้ไอโคนิกไม่มีอะไรจะเสียครับ
เอ้า อู้หูแล้วโอ้เซเวียขับผ่าน
ฉีกมาฉีกมามุมนี้ เขาชุบขึ้นมาได้จะเป็นสี่ต่อสี่อีกครั้งหนึ่งครับผมอ่าอีโดเทนรอระเบิดมาแล้วปิดประตูปิดประตูเฮ้ยมุมนี้
เวลาเห็นโอ้โหแล้วมุมด้านข้างกอไผ่
ยัดมา กอไผ่ยัดมาสองสองกอไผ่เจ็บหนักฝั่งนี้ก็เจ็บทัวร์ต๊อปมาเทหน่อยทัวร์ต๊อปไม่เทแล้วฝั่งนี้วิ่งเข้าบ้านไปก่อนครับผม
โอ้โหแล้วโฟโลมูนี่เหมือนเห็นหัวทูสต็อปรอจังหวะอยู่ไอจะเข้าบ้านมาเหมือนกันแล้วเดินด้านหน้าบ้านขวามือมีแล้วปาเด็กเข้าบ้านมาไม่ถึงครับผู้ชม
เน็ต โมท็อปโมท็อปโดนมา กอไผ่เสียเสียไปกอไผ่เสียไปไอมาเทหน่อยไอเทได้หนึ่งหนึ่งก็ผมเทไปเก็บเก็บก่อน
โอ้จังหวะแรกมาไอ้ซ้ำโอ้โหดีแล้วจังหวะกอไผ่นี้ต้องชุบเพื่อนก่อนแล้วมุมด้านข้างมาเหมือนทางฝั่งเอโดเทนจะดันตามมาไอ้กับเอโดเทนสเปซแล้ว
ไอ ไอได้ได้เปรียบ
สวยครับเอโดเทนไม่มีเรื่องเข้าไปหน่อย
แต่ทีทีก็น็อกดาวน์ลงไปเช่นเดียวกันทีทีโดนซ้ำออกจากเกมไปเหลือสามคนพาวเวอร์ตรงนี้ไม่สวยแล้วครับผมสองต่อสามที่ยืนอยู่ครับผมไหลหลัง
โฟนโลโฟน
เราท็อปจะรีโหลดเรียบร้อยโฟโลดตัดดูท็อปแล้วเก็บลากไปหนึ่งลากไปสองเลยเหลือแค่คนเดียวหรือเปล่าครับตรงนี้
โอ้ไอเจอกับแบงค์ทางฝั่งโฟนโลจะเข้าไปช่วยแล้วตรงมุมนี้หนึ่งหนึ่งมาพาวเวอร์จบสิบห้าครับโอ้โหเหมือนจะดีคุณผู้ชมครับได้มีสองแต้ม
ไอโร ได้ไปสองคิว
เอาละครับเพื่อนๆงานเข้าแล้วครับ Power แปดแปด มีเพียงสองแต้มจบไปอันดับที่สิบห้าแล้วครับตอนนี้ครับต้องลุ้นให้ทีมซีเคทมาเลเซียครับตายไวๆครับให้เขาไม่มีแต้มครับ
เข้าแล้วท่านผู้ชมครับตอนนี้ภาวนาอย่างเดียวคือทีมซีเคทมาเลเซียต้องบูดตาม
ต้องไปครับโอ้โหจังหวะ ไปซุนกันข้างบ้านคุณเฟรมผู้ชมครับผู้ทีมไทยมีปัญหาอีกแล้วฮะ
แล้ววง อัปเดตมาให้ไอคอนิกที่เพิ่งชนะ Power ฮะ
โอ้โหต้องบอกสมบูรณ์แล้วมุมนี้กิ๊กโอ้โหเป็นสไนด์ครับไปเคาะลอยแล้วซ้ำออกเกมจากฝั่งของตัวเซน โอ้โหเอาเอาละครับเอา
โอ้โหแล้วยูไฮเอาละฮะน็อกไปหนึ่งคนเลยครับ
ลุย ลุยครับลุย
อยู่ดูฮะขับเรือยาวๆครับผม
โอ้โหเขายิงกันด้านล่างครับพี่ขอดูข้างล่างครับพี่ไอ อ่าแล้วเล็กครับสวนกลับมา จี เอช วาย ล็อกมาแล้วมุมนี้ขับหนีไปไหน
ขับ หนีเรื่อยไม่กด
ไปแล้วครับใครอยู่ก็อยู่โอ้
ไอช็อตสาม จีเอช
โห
วาย ออกเกมไปทีมทิเกตไม่ได้ออกจากเกมด้วย
เอา ไปดักครับแรงคิดเพิ่งคิดได้ตึงเครียดมากแล้วแต่มุมนี้
อาคิววิเดินไม่ระวังนะ
โอ้โห ติดเขามาจะลืมว่าด้านล่างมันโล่งนะฮะคือปิดมุมบวงก็จริงแล้วดูเลยนะเล่ถ้าจะเงื้อออกมาผมบอกเลยว่าโดนแน่แม่จ๋าละลายนี้
เลยนั้นเลยเฮ้ย
อุ้ยแล้ว เฮ้ยก็ยานอน
เขาเห็นปะแต่มีบ้านรับอยู่
ไม่รู้ แล้วเข้าบ้านตอนโอ้โหแรงคิดเหลี่ยมนี้ครับผู้ชมครับ อ้าวแล้ว เอ เค ครับไปน็อกแดกได้แล้ว เอ เค ซ้ำแดกออกเกมเหมือนกัน
โอ้ยแล้วได้ยินเสียงครับโอ้ยเขาเช็ค
อุ้ยแล้วบันเซกน็อกมันพลังแล้วปาเข้ามาไอ้คิดนี่ฮะล่วงครั้บ
โอ้โหเอ ยแลนคีดไปให้แต้มทีมสิ
แล้วต่อยต่อยเหลากำมันไปซัดหน้าซัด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 
โอ้ตบด้วยกระทะของแมททอย
โอ้ โหเจ็บปวดรวดร้าวจมฮะ
เขารู้ได้ยังไงฮะ ขวาหรือซ้ายขวานี่ไง
โอ้ โหแล้วเต็มใบครับ โอ้โหจีแซด
โอ้ย
ต้องตาม RRQ ต้องมูแล้วดูลายเรื่องนี้ถ้ามูฟออกมาจังหวะผิดแอโร่เข้าหลังนะฮะ RRQ Athena
ใช่ครับลำบากมากคิวครับส่วนซีเคจินจะไปเจอกับบล็อกเกมมิ่งครับ
อาร์มิ่ง แล้วถ้ามูฟมั่วซั่วอีกด้านหน้าใครครับ บี ที อาร์ บนเนินมีทางฝั่งตัวจังเซเวียยิงข้ามอีกโอ้โหลายอย่างนี้ชมครับวงขวาสุดในเฟสที่สามเข้าสี่
วง
เหลือเชื่อ
วงแบบนี้ถือว่าเฉียบจัดเลยนะพี่ดิวท่านผู้ชม
โอ้โหเด้งขวาสุดครับวงเดี๋ยวโคโยตี้จะเด้งขนาดนี้ครับผู้ชมฮะ
โอ้โหไหมฮะส่งแรงเชียร์ต่อไปครับ
ถูกต้องครับห้ามหมดหวังแล้วครับมาหนึ่งด่านทางฝั่งทีนิตี้แล้วลากตามมาจากโชโค่เจอาร์ ไม่ล่วงไม่ติดสักเม็ดตรงนี้
ระยะมันไกลแล้วตัวสองตัวสามเนี่ยฮะไปทั้งตู้หรือเปล่าเรียบร้อยน็อกไปหนึ่งก่อน
อุแล้วข้างหลัง โอ้โห
เอ็ม จี
รถแห่แล้วล่วงหนึ่งสเปซตามมาเจนนี่ครับอีกนัดเดียวแล้วโอ้โหดูนี่ฮะคาดลันครับเอาแล้วสูปูตาสวนมาคาดลันลงไปเหมือนกัน
เฮ้ย โอ้โห แต้มนี้ โอ้แต่เซเวียได้แต้มนี้ไปครับพี่ดิวท่านผู้ชมครับ
ครับ
จี้ขึ้นไปอีกครับ
โอ้โหจังหวะรถแห่เมื่อกี้ลงฮะ บะพันแก่งล่วงไปสอง
โอ้เราได้ไปอีกหนึ่งคิวใครดาวหรันตรงนี้สวยฮะสวยของเขาครับแต่ว่าไม่สวยของเราครับ
โอ้โหไม่ดีแล้วฮะ ถูกต้องกับพาวเวอร์จะถูกเซเวีย จี้เข้ามาติดๆตอนนี้เฟรมนั่งร้องไห้คุณผู้ชมฮะหยอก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 
<laughs> หยอกหยอกนะครับส่งแรงเชียร์ต่อไปนะครับผม
ถูกต้องครับอย่าเพิ่งหมดหวังคุณผู้ชมครับลุ้นถึงเกมห้าเราจะไปกันครบสามทีมคุณผู้ชมครับตัดภาพมาเอส
สาธุครับผม
เอ็ม จี ครับ
โอ้โหคอสมอสก็ไปซุนตรงนั้นออกยากเลยนะแล้วตรงนี้สเปฟรีคอสมอสเก็บหนึ่งลากลากคิวมา
แล้วนี่ไงฮะ คอสมอสคอสมอสมาจบ
ลากคิวได้
โอ้โหชุดเดียวจบแล้วคุณผู้ชมครับคอสมอส
เอาเรื่องนะทีมซีเคจินนะตรงนี้ซีเคจิน
มัน ถูกต้องอู้แล้วนี่ไงครับ
โอ้โหนี่ไงไม่มีที่ไปครับสามทีม
โอ้โหแล้วลุ้นกันทั้งคู่ใช่
ลุ้นหมดเลยแปดก็ลุ้นนะกิ๊กแฟมอ่ะโอ้โห
แล้ว วงเหลืออะไรครับคุณเฟรม
เหลือจะเชื่อบ้านกลางวงฮะไม่มีใครเล่นนะ
ครับผม โอ้ต่อแทบแตก อยากจะเอาปากกาขีดจริงๆว่าบานี่พาวเวอร์จอคุณผู้ชมฮะ
โอ้โห
แต่ตรงนี้จะออกยังไงครับเอาจริงๆผมว่าต้องมีเสียแล้วดูข้างๆไปก่อนสองคนทางฝั่ง ดี ทู อี
เอาฮะอาคิวจะได้เปรียบนะ
อยู่ฝั่งโกดังสาแล้วดูจีนายเห็นเห็นเต็มๆเห็นทุกอย่างแล้วเห็นหมดจดแล้วกิ๊กฟันสนายครับไปน็อกอยู่หายได้สวยแล้วแดมรุดไปน็อกอยู่หายเก็บออกจากเกมไป
เรียบ แหมทอยโดนใส่ทำไปด้วยคิวบีแล้วเซนซ้ำทางด้านแมททอยจากเกมไปเอาฮะ
สวยก็พายอีกหนึ่ง จีนายยิงเราดูครับเล็กเล็กอยู่หลังกล่องหลังกล่องสวนมาหายอีกหนึ่งก็ผ่านไปสามโอ้โหหลังแตกอะไรขาด
หลังเอาเอาเอาสวย โอ้โหกลางไม่มีนะฮะตรงนี้กลางประเทศอย่างเดียวเหลือคนเดียวไอช็อตอย่าบอกว่าปั๊มเลือดอีก
ถูกต้องครับผมโอ้โห ยาครับผมไม่มียาแล้วดูครับจีนายต้องล็อกจีนาย อูตัดมากิ๊กแฟมยิงสองแล้ววิ่งครับขอบคุณมากครับกิ๊กแฟมอาริกาโต
ออลสตาร์มาอีกหนึ่งดิง
ดูดิ่งอยู่ไหนครับดูแล้วดิ่งจะเข้าหลังแล้วจีนายเนตมาตรงนี้ลาบิดไปซับบูต้าถึงไหมไม่ถึงนะ
โอ้โหเซเวีย เซเวียหรือพูต้าโดนซ้ำมาเกมลาบิตอนนี้ขยับมาติดพาวเวอร์แล้วครับ
โอ้โห โอ้โหแทบจะจูบปากครับคะแนนทางฝั่งพาวเวอร์กับเซเวียแล้วดู
ทิ้งจีนายไว้เล่นกับไอช็อตมาดิฮะ
ต้องทิ้งก็จีนายรอล่าแล้วดิงจะเข้าหลังเหลี่ยมนี้จีนายเห็นดิงไหมไม่เห็นเหมือนกันแล้ว
ไอช็อต
โอ้โหยี่สิบห้าชิ้นกับไอช็อตอีกแล้วเหลือจะเชื่อ
หัวจะปวดว่ะ
โอ้โหแล้วดูยังครับแก
หัวปวดว่ะเอาจริงครับผู้ชม
บอกเลยนะครับผม นี่ฮะไอช็อตตั้งใจมาปั๊มเกมนี้ครับ เผลอๆวิ่งมันถอดปืนวิ่งนะจริงๆเก็บยาเพิ่มตรงนี้นะฮะ
เหลือเชื่อฮะยี่สิบห้าชิ้นเอามาจากไหนวะน่ะ
โอ้โหแกเภสัชกรเรื่องยังไงทีมนี้ครับผู้ชมครับสปอนเซอร์เป็นใคร
โอ้โห จีนายมีกี่ชิ้นอยากเห็น
เพราะจีนายไม่มีครับ
โอ้ปวดหัวฮะท่านผู้ชม
โอ้โหจีนายครับกระทะไปตีไปเลยสามชิ้น
ถาม
ถ้า
จีนายเข้าอยากไปยิงไป
โก้โก้ไปโก้ไป
ไปจีนายช่วยหน่อย
โก้เออโก้ไปย่องครับ
จีนายช่วยไทยหน่อยเร็ว
เออแล้วย่องครับย่องย่องครับย่องย่องมาแล้ว
โอ้โห
อู้อยากจะใส่เสียงซาวปิดเออไปแล้วจีนายไปเออหลังมูแล้วล่ะ
เฮ้ยสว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 ยมากจีนายต้องอย่างนี้ ต้องอย่างนี้น้อง
มันไม่รู้เรื่องแล้วตัวฝั่งนี้จะอูล่าเอาไฮโลหายอีกหนึ่งครับซุปเปอร์อูด้าไปโดนจีซันน็อกไป
เอาแล้วฮะทีมเทคจินก็มาเอาเลยแซงไปเลย
แล้วแล้วจีนายย่อง
จีนายขอร้องจีนายขอขอ
จีนายยาแล้วไอ้ช็อตไม่รู้ไอ้ช็อตไม่รู้ไอ้ช็อตปั๊มยาอยู่ไอ้ช็อตไม่รู้
จีนายขอเหอะ
จีนายมุมนี้
จีนายขอ
ขอร้องตากล้องครับ
มาขอดูตรงนั้นก่อนขอตรงนั้นก่อนจีนายยิง
โอ้กลับไปครับ back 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 จีนาย
คือปีขึ้นมาจีนาย
ขึ้นมาจีนาย
โอ้ชิต
โอ้ หัวจะปวดนะครับ
แมน เอาหน่อยจีนายปั๊มเลือดทีนึงก่อนตอนนี้
มันมีเป็นกลางกว่านี้ประมาณแล้วไปครับจี้นายครับซีเกตจบสิบสี่ครับผม
เอ ยใจช็อตนะผม เอาแล้วฮะท่านผู้ชมครับแบบนี้ได้ลุ้นในเกมสุดท้ายครับ
โอ้โห เออเอาสิวะ
เออโอ้โห
อู้แล้วโฟนโลครับไปน็อกเออร์นี่คุณผู้ชมครับอู้อย่าพึ่งเหมือนกันก็ไอคอนิกขอร้อง
ขออภัยฮะขออภัยท่านผู้ชมฮะขออภัยขออภัยด้วยฮะ โอ้โหจะพาเป็นกลางไม่ได้แล้วแอโร่โดนดักมาจีแซดได้มาครับผมหกคิวแล้ว
หายอีกหนึ่ง เลเดเล่ครับเลเดเล่ด้านขวาเลเดเล่ออกขวาไปหน่อยแล้วบีสิบเอ็ดโดนนอกจากลาบิดขอเซเวียยาครับเซเวียแล้วเออร์นี่โดนไลเซนน็อกโอ้โหอาคิวโดนรับไม่พักผู้ชมฮะ
โอ้โห เซเวียคืออย่าบอกนะว่าจะมาวันนี้สามเกม
แต่อย่าลืม แต่ลืมจีนายจีนายมียาของไอช็อตอยู่
เออเอาดิเอาดิ
เอาสิผู้ชมครับ โอ้ฉันคือทายาทของแล้วไปคอบอยไปน็อกทางฝั่งคิวบีมาแล้วดิงตายวงอีกหนึ่งครับจ้างมาเตอ
เออ กิ๊ก <laughs> บี อาร์
แล้วสไนหายไลเซนครับแก
ได้มาอีกหนึ่ง <laughs> โอ้รั่วแล้วฮะท่านผู้ชม
แล้วเนตเนตลูกนี้จากไลเซนหลังเป็นเซนแล้ววีดจากจาการ์ตาดับเบิลเนตใส่หายเล้ยครับ
แตก โอ ย บี ที อาร์ สวยจัดครับช็อตนี้ต้องบอกถึงโดเนทกลับมา คิว บี กับแดมรูทครับผมที่อยู่ข้างนอกวง
ต้องครับเซนโดนซ้ำจากทอมออกไปเหมือนกันแล้วมุมนี้
วง บีที อาร์
โอ้โหแล้วคอสมอสไปโดนทีตีสเปย์มาแล้วฟอนโลสเปย์ไล่ตามมาเซเวียจะไม่จบมาแล้วดูคิวบีตายวงเรียบร้อย
เหลือเซเวียเอ้ายิงไปตรงนี้ไอ้คนนี้เอ้า
สวยเอาอีกเซเวียลุยลุยลากตามมาขวาอย่าเพิ่งหลบสิโอ้โห
ได้หนึ่ง ไม่ได้ครับผมหลบทันที่ผมทูเคไหลไปแล้ว
แล้วปีขวามาเข้าสโมกหายหนึ่งลากตามมาขวาหายสองครับโอ้โหไอ้คนอีกเหลือเชื่อ
เอาจริงๆเอาแล้วไปยิงเพื่อนเจอเอาตรงนี้ขออภัยให้ผมได้ไปหนึ่งเอายิงสเปนดับหนึ่ง
สเปนขาดหนึ่งโอ้ย
บูโซนไม่กินละฮะท่านผู้ชมครับแล้วบูโซนกินไปสุดท้ายลาบิดไหลไป
ดูดอยู่ปูโตดูดดูด เหลือแค่พินวงนี้มาแล้วลาบิตายวงยอมไฟโดวิด็อกอีกเหมือนกันแบงค์แบงค์เอาหลังก่อนแบงค์ข้างหลังไม่ใช่ตรงนี้แล้วทิวตี้ครับไปแล้วเก็บลาบิตออกเกม
เอาเลยครับสเปนต่อแล้วทวนโดนเก็บโดยซักซี่ครับผมไม่มีปัญหาอะไรเฟโดไปเก็บชอปเปอร์น็อกดาวน์ลงไปครับออกจากเกมไปเลยเฟโดโดนน็อกเช่นเดียวกันจากหกเก้าฮะหลุย
ลุย โอ้โหแล้วพินเหมือนแกจะตั้งใจปั๊มผู้ชมครับจีนตอนนี้จีนายต้องส่งแรงใจให้เขาครับปั๊มยาอยู่
โอ้จีนายส่งแรงใจจีนายด้วยแล้วเฟโดครับออกจากเกมไปแล้วครับแล้วเป็นนี้
ถูกต้อง
เอฟ วัน ครับไปส่งยูดูเกมมิ่งหรือว่ายูดูแก๊งจบอันดับที่สองครับ
ทีตี้ครับเราจีแซมาตัดภาพมาดามดูตรงหลังส
เฮ้ย
โมกสเปซใส่จากซักซี่ยังไม่จบแล้วจีแซตายวงแล้วหลอดครับไปน็อกหลุยได้สเปซมาขู่เน้นๆหน่อยเถอะพี่
เอาละฮะออกมาป่าตรงนี้ไม่น่าพลาดโดนสวนกลับมาหนึ่งนัดแดมดูยังนอนอยู่บนโต้ไหลน็อกดาวบูโซนไปครับผมแทมเนียโดนเฮดช็อตจากเบนเสือวิเจมเปิดมือเช่นเดียวกัน
แล้ว แล้วเหลี่ยมนี้แกกำเนตกำเนตมาวีด
สวย ไป แตก
หาย
ไปรอดโอ้โหหงายเลยฮะหงายชดา
เออ ตายยากตายเย็นตายทรมานจริงๆ
<laughs> สิบทีมครับยี่สิบสามชีวิตตรงนี้ บี ที อาร์ โหดจัดแล้วขอเก็บได้ก่อนไหมยังไม่ได้ครับผม
อุ้ยแล้ว แล้วโปเตโต้หายอีกหนึ่งแล้วอารีนาเล่หายอีกหนึ่งเหมือนกัน จบไหมคิกแฟม โอ้แล้วดีดีปึ้งบูตายซีเคจินจบสิบครับไม่เป็นไรครับหกคิว
อูดีทูอีเหลือจี ไน หกคิวเยอะอยู่ฮะไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
เจ็ดแต้มไหมเมื่อกี้
ตอนนี้ต้องภาวนาให้ จี ไน ครับ
ถูกต้องครับโอ้โหต้องบอกแล้วดีดีดีทูอีลุกขึ้นไปปั๊มยาให้แล้ว
เซเวียไปยังโอ้ยังแข็งอยู่ฮะ
เหลืออีกหนึ่งคือพินแล้วตรงนี้ใครเอ่ยใครเอ่ยเป็นแอโร่วูฟสุดท้ายเลยนะเล่ไหมยังไม่หมดดีทูอีบูดตายเรียบร้อย
ยัง พินปั๊มเลือดครับ
แล้วพินผู้ชมครับโอ้เป็นพินตรงนี้
โอ้แล้วสเป
จะขึ้นสกบมาจากซักซี่ใส่ชัว
เอาไปเลยครับ บี ที อาร์ เอาแชมป์ไปเลยเกมนี้ครับ
อย่าได้อะไรไปเลยตรงนี้ครับผู้ชมฮะยิงให้ด้วย
<laughs> นี่คือเวเชียของจริงฮะ
ถูกต้องคุณผู้ชมครับใครจะเป็นกลางเป็นไปเรื่องนี้ครับผมไม่เป็นนะคุณผู้ชมฮะ
โอ้โห
เพราะล่าสุดนี้เป็นเบาหวานนะครับ
<laughs> แต่ตัวเองเหรอ
เราคือสโคปมาทอมเรียบร้อยจนโอ้โหไปตักเพ
โอ้ซักซี่
จัด
คิว บี แซด ครับผม
จัดทุกระยะแล้ววันเสกครับไปซ้ำทอมแล้วขึ้นสโคปมาหลังหินตรงนี้มีสองคนแล้วดันเข้าใส่ครับซักซี่ออกซ้ายมาลวกอีกหนึ่ง
โอ้โฟนโลสวนกลับมาลักซี่น็อกดาวน์แต่ว่าเซนเนี่ยลักซี่โดนไปด้วยนะคิวฟีดดีเลยขออภัยครับแล้ว
แล้ว
วาย จี ตรงนี้ครับ โอ้ยังไม่ได้ซักซี่ร่วงลงไปด้วยครับ บี ที อาร์ ไม่มีปัญหาอะไรครับเขายังสามารถชุบได้มุมนั้น
ต้องครับ โอ้โหตากล้องขอเห็นทางฝั่งของตัวพินกับอะจีนไฮผู้ชมตรงนี้หน่อยฮะ
พินยังอยู่ฮะแล้วโอ้โหโฟร์โร
โอ้โหโลบูตายไปทางฝั่งตัวชัวร์เป็นคิวของซักซี่มาบีดาครับเอาไปเลยครับผมให้
แถมเดียว โอ้โหวงมาหาเนี่ย
โอ้โหแล้วนอนอยู่
บ้านพาวเวอร์
<laughs> เหลือเชื่อ
โอ้โห ไอ จี ครบสี่สี่คิวครับ
แล้ววงโอ้โหเข้าตรงกลางไปแตะแปะใครครับแปะ บี ที อาร์ นิดนึงแล้วซักซี่บูดตายโดนวงดูดมาแล้วพิน
โอ้โห พียังปั๊มอยู่จีนายอยู่ไหน
มาแล้วพินยังอยู่ครับผู้ชมฮะอยู่นู่นเลยผู้ชมฮะ
อยู่บูทแคมป์เลย
บูทแคมป์ครับผม
โอ้ยิงต่อฮะ
ดินแดนมหัศจรรย์เอเค
พินเหลือเท่าไหร่เลือดอ่ะขอดูหน่อยได้ไหม
ตากล้องครับมีเบอร์โทรไหม
โอ้โห
นะฮะโอ้เหนียวเหลือเกินเหมือนแกเทรดยาก่อนจังหวะวิ่งลงมาจากเขานะเอาจริง
อืม
ถือว่าเตรียมการมาดี
เตรียมการมาดีคือ
เหมือนไอช็อตนะ
มีแบบแผนดีนะจีนายฉลาด
ยี่สิบ ย่องไปไง
สวยแล้วฮะจีนายทำดีจัดครับผมพูดเลย
ต้องแล้วขึ้นมา เอฟ วัน โอ้โหไปน็อกไมโครบอย
เอาละครับน็อกครั้งนี้แต่ว่ามุมของ บี ที อาร์ ยังสามารถชุบขึ้นมาได้เลยครับ ยังใจเย็นอยู่ครับสำหรับบล็อกเกมมิ่งครับแล้ว วาย จี ดันมาเดินใส่ บี ที อาร์ ไลเส้นเห็นแล้วไลเส้นลุกมาแต่ว่าเสกระเบิดลูกนี้แกะสลักหาลักซี่กับไมโครบอย
อุ้ย เอาเรียบ แล้วเอาเหลี่ยมไกลก่อนปาเข้ามาสามดอกหลังหินตรงนี้หนึ่งสองหายเลย
ตุ้ย ไลเส้นได้มาก่อนด้วยหนึ่งน็อกเอาท์นะครับไลเส้นตัวนี้ตัวแปรเลยครับ
อุ้ยสองคนครับเป็นวันเสกกันทั้งโอ้โหแล้วไลเส้น double knock ใส่หนึ่งเสียสามแต่ไลเส้นโดนวงดูดอยู่แต่ยังไม่ตายหายไปครึ่งหลอดจากซิตี้ครับไปยิงที่เมน็อกไป
เอาแล้วโดนเก็บออกจากเกมไปด้วยไลเส้นทำไมคูณสามเก็บอีกหนึ่งครับผมตรงนี้ครับผมหลอดขึ้นมาเก็บด้านข้าง
ก็
เอ็ม จี จบอันดับที่เก้า
โอ้โหแต่ลักซี่ยังไม่ตายครับโอ้โหเดี๋ยวแล้วเกินแล้วดูสุดท้ายบล็อกเกมมิ่งโดนทิตี้ดักจบอันดับแปดบล็อกเกมมิ่ง
โอ้โห มีโอกาสโดนแซงครับตรงนี้ครับ Power ไปแปดเซเวียยังอยู่ top เจ็ดเหลือเชื่อท่านผู้ชมครับ อาร์ คิว ยังอยู่ได้อย่างนี้แบบนี้สวยงาม
อุ้ย
วาย จี หลอดนอนต้นไม้พินไหลไปอีกแล้วครับเป็นแบงค์ครับผมส่งออกเกมเซเวียออกจากเกมในอันดับเจ็ดมีสามคิวพอครับ
ลูก โอ้โห เป็นแบงค์วงแคสเมื่อกี้คุณเฟรมฮะ
โอ้โห แต่ว่าคะแนนยังไม่เรียวไทม์เท่าไหร่ครับ
โอ้แล้วเนตลูกนี้จากลักซี่จากกากาตาถึงไหมไม่รู้แต่ออกมาก่อนแล้วโอ้โหเป็นสโมกขึ้นมาบังก่อนแล้วครับ
เอาละครับชุบเพื่อนขึ้นมาได้ครับหลอดครับผมหกทีมเก้าไรครับผมที่เราเห็นอยู่ตรงนี้มีแค่สามทีมแล้วเบนสึกำลังจะออกจากเกม วี จี เอ็ม ไม่น่ารอดครับผมจบอันดับที่หกไป
ต้องอาคารมาตอนนี้ผู้ชมฮะดึบเข้ามาทางฝั่งตัวหลอดจาก วาย จี โอ้โหแล้ว ขึ้นมาครบสามคนครับ บี ที อาร์ ผู้ชม
ใช่ครับผม
โอ้โหโยนเน็ตเช็คครับในวงตรงนี้เหลือแค่สองทีมเล่นต่อได้นะที่เหลือ
จี ไน
ปาล์มอยู่ไหนไม่รู้ผู้ชมครับขอดูหน่อย
ขอ top สามไป จี ไน top สามยังดีนะ
นี่ฮะอุ้ยสปาเฮ้ย
โอ้ตาบ้าอบ
อยู่ไหนครับ
ทำไมฮะ พอบ้าอีกแล้วเหรอ
What
โอ้ยถ้าเปมาระยะนี้ยังเก็บไม่ได้คุณหกคุณ เอ เค ก็ยังไม่โดนเลยครับ
โอ้โหหายากกว่าแฟนของผมคือสปาออฟเนี่ยเอาจริงอยู่ไหนวะเอาจริงตรงนี้
เฮ้ยตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ถูกต้องครับแล้วแบงค์บูดตายไปก่อนสุดท้าย
เกินไปว่ะท่าน ออกผ้า
ท็อปสี่แอโร่บูฟกับฮาคิวครับผม
top สี่ โอเคผมว่าน่าจะเหลือแค่สล็อตเดียวแล้ว
<laughs> เหลือเชื่ออุ้ยสปาออฟเลยหนึ่งสุดท้ายสปาออฟออฟไปเถอะ
เหลือ ไปเหอะ ที่ไหนเนี่ยลูน
ลูนครับไม่เล่นหรือยังไงเกมนี้
รั่ว โอ้โหท่านผู้ชม
แล้วมาเต้นโอ้โหดูแค่จะทุบไปด้วย โอ้
โอ
โหแล้วเนฐานสองลูกนี้ผู้ชมครับโดนเพื่อนไปนิดนึงเอ้แล้ววูไม่มีคิวเอายาอย่างเดียว
้
เก็บหน้าเอายาออกไหม
จีนายยังอยู่
เออแล้ว
จีนายที่สองได้เลยแล้วขึ้นมายิงตรงนี้สวนกลับมาไมโครบอยยังไม่น็อกเปิดจุดเรียบร้อยครับลักซี่ไม่ขึ้นไปยิงฮะ
แล้วที่สวยเอาหมด แล้วหลอด ลักซี่รอจังหวะเขากระทาไปทุบ ลักซี่
ขึ้น ลักซี่ขึ้นเถอะ
ไปไม่ไป
ลักซี่ขึ้นปั๊มเลือดได้ขึ้นฟรีเลยนะ
ขวา แล้วมุมนี้เห็นหัวกับเห็นกระเป๋าซ้ายมือแล้วขึ้นสโคปเรียบร้อยครับ
ยิง เอ้า โอ้ได้หลอดมาก่อนเลยคนเดียว เอ เค ขึ้น
เอายิงเลยขวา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 สวยครับโอเค
เอเคไม่ขึ้นพีไฟ จีนายที่สองจีนายที่สองท่านผู้ชมครับ RRQ Athena ครับ
ถ้าบีทีอาร์พี่ออกมาตายวงทางเหมือนกันนะ
ไม่มีทางอ่ะ
วิเอาทีทางเฮ้ย
โอ้เลือดเหลือห้า
ตามทางครับนี่ครับศพเกินการแล้วเก็บไม่ไม่มีแล้วครับยาหมดไม่เป็นไรก็ไม่ว่ากันโก้
ไปฮะโอ้ต้องบอกเลยว่ามันครับเกมนี้โอ้โห
สุดต้องอูแล้วคุณผู้ชมครับ
ผมพูดเลยนะท่านผู้ชมครับ
ระดับ ห้าดาวอีกแล้วคุณเฟรมเกมนี้เกียร์ตอนเลดเอเลียน
เอาไปเลยเอาไปเลย
เต็มที่ครับพี่
แต่ฝากตัดให้ด้วยฮะโอ้กลางไม่อยู่จริงฮะกลางไม่อยู่จริงฮะท่านผู้ชมจะปรับก็ไม่ได้
อันนี้เป็น เอ็ม วี พี ครับต้องเป็นคนนี้เท่านั้นนะครับ
ครับ
ไม่รู้แฝดพี่หรือแฝดน้องนะคนนี้
อันนี้เป็นน้องครับลักซี่
อ่าแฝดน้องครับลัก
ลักซี่ลักซี่พี่
นะครับ
ซี่
โอ้โหเมียโดนมาตรงนี้นะไม่ไหวแล้ว
อ่านะครับเช่นเคยครับ
โอ้ยยังไม่แซง
นี่จะเป็นแบบธรรมเนียมใหม่เลยนะครับว่า
โอ้ ยร้อยสิบเอ็ด ร้อยสิบแปดโอ้ย
เราจะไม่เปิดเผยอันดับ หนึ่งถึงสี่ นะครับ แต่เราจะมาเริ่มอันดับที่ ห้า กันเลย ทีม Secret ครับ ขยับขึ้นมาเป็นอันดับที่ ห้า หนึ่งร้อยสิบเก้า คะแนนครับคั่วมากับ Power แปดแปดแปด ครับ ที่ตามอยู่ สอง คะแนนในอันดับที่ หก หนึ่งร้อยสิบเจ็ด คะแนน อันดับที่ เจ็ด ครับ เป็น Xavier Esport หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คะแนน พยายามเต็มที่ใน map ที่ผ่านมานะครับ แล้วก็อันดับที่ แปด ครับ เป็น Geek Fam ไม่ห่างครับ ผมบอกเลยไม่ห่าง Geek Fam อันดับที่ แปด อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด คะแนนครับผม นี่คือครึ่งแรกครับ โอเค อันดับที่ เก้า นะครับ อันนี้ครึ่งหลังของตาราง เป็นยูดูนะครับ อยู่ที่ เก้าสิบสี่ คะแนน ถ้าไก่ก็อาจจะ อืม อันน่าจะทันนะอ่ะเดี๋ยวเราลองดูครับ อันดับต่อไปอันดับที่ สิบ ครับ เป็นไอคอนิกจากฟิลิปปินส์ เก้าสิบสอง คะแนน อันดับที่ สิบเอ็ด ครับ เอส เอ็ม จี แปดสิบสอง คะแนน อันดับที่ สิบสอง วี จี เอ็ม หรือ V Gaming เจ็ดสิบสี่ คะแนน อันดับที่ สิบสาม เป็นยังกองกาแล็กติกอส ขยับขึ้นมาจากอันดับที่ สิบสี่ นะครับ อยู่ที่คะแนน เจ็ดสิบเอ็ด คะแนน อันดับที่ สิบสี่ ครับ Box Gaming จากเวียดนาม หกสิบเก้า คะแนน อันดับที่ สิบห้า Aura ครับ ห้าสิบ คะแนน และอันดับสุดท้ายครับ เป็น All Star Team ปูยัตนะครับ จากฟิลิปปินส์อยู่ที่ ยี่สิบเก้า คะแนนครับผม
โอ้โหลุ้นกันแบบ หลักหน่วยของจริงพี่แชมป์ครับ
ตอนนี้ห้าหกเจ็ดแปดผมว่าลุ้นสุดนอกนั้นก็ยาก
ไม่เกินสิบแต้มนะเอาจริงลาย
ใช่
ลายห้าหกเจ็ดแปดครับสิบแต้มพลิก
เพราะว่า อันดับที่แปดกับอันดับที่เก้าอ่ะห่างกันประมาณ สิบสี่ คะแนนแล้วน่าจะยากแล้ว
โอ้โหแล้ว
อันนี้ top ไฟว์ player ครับผม ก็ยัง โอ้ไรเซนขยับขึ้นมาอันดับหนึ่งแซงเก่งโซ่ไปครับ วันนี้ฟอร์มจัดอยู่ที่ สามสิบ kill กับ ห้าพันสองร้อยสามสิบแปด damage นะครับ เก่งโซ่ครับอันดับสอง ยี่สิบแปด kill ประมาณ ห้าพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด damage มากกว่า แต่ kill น้อยกว่านะครับ เจ จี แซด ครับ จากทีม Secret ยี่สิบสอง kill สามพันสี่ร้อยสิบแปด damage Luxy นะครับ ยี่สิบเอ็ด kill damage ห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด ครับ